ตัวนี้ก็เป็นเคสนะครับของ 15 เซลล์นะ ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับ 6S 7S 10S นะครับ ก็จะมีวงจร balance ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะก็เป็น 6S ก็จะเป็น 22 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ได้นะครับ แต่ 7S ก็จะเป็น 24 โวลต์นะครับ หรือผมก็เรียกว่า 24 28 นะครับ เพื่อให้เกิดความแตกต่างเนาะ 6S เนี่ยในระบบแบตเตอรี่เนี่ยก็เรียกว่า 24 ได้ แต่ถ้าเป็น 5S ก็จะเรียกว่า 18 หรือ 20 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสูงกว่า 18 นะครับ ก็จะเป็นสัก 22 ก็ได้นะครับ แต่ว่าในระบบคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะมักไม่ค่อยคุ้นกับคำว่า 22 โวลต์นะครับ ก็เลยต้องเป็น 6S นะครับ ซึ่งเป็น 24 โวลต์นะครับ ถามว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ก็คือ โดยปกตินะครับ พวกมอเตอร์นะครับ รอบมันจะสูงตามโวลต์นะครับ แล้วตัวเริ่มต้นเนี่ย ที่รองรับนะ speed control ที่ใช้ก็คือตัว 6S นะครับ ซึ่ง 6S ก็จะใช้งานได้จนถึงระบบ 22 โวลต์ หรือ รับแรงดัน เต็มอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ ส่วนแรงดัน เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 โวลต์ ก็เรียกว่าระบบ 24 ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ สำหรับเคสตัวนี้นะ แล้วก็จะมีเคสอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นเคสตัวนี้ก็จะเป็น 20 เซลล์นะครับ 21700 หมดเลยนะที่ผมใช้เพราะว่าที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ 20 เซลล์ตัวนี้ก็จะทำ มันทำ 20 เซลล์เป็น 10S ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำ 7S 7S ก็จะใช้อยู่ 7S ก็คือใช้ 14 เซลล์ นะครับ 14 ก็จะใช้อยู่ 3 แถวเหลือ 1 แถว นะ 7S ก็จะเป็น 1 แถวเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือเป็นสำหรับ balance active balance อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้สำหรับกล่อง 20 เซลล์นะ ก็จะใช้เป็น 7S ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 6S แทนนะครับ เหลือ 6S แล้วก็ 10S นะครับ ซึ่ง 10S จะได้ ตอนนี้มัน 15 เซลล์เนาะ 10S ก็จะได้ 10 เซลล์ แล้วก็แถวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Active Balance นะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็นบอร์ด BMS นะครับ อยู่ข้างบน เนาะเพราะฉะนั้นในระบบใหม่นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ที่ 6S นะครับ 2P นะครับ ซึ่ง 6S ใช้ 12 เซลล์ ก็จะเหลือ Active Balance ใส่ได้ แล้วก็จะเป็น 10S 1P นะครับ ก็จะเป็น 10 เซลล์ ก็มีข้างล่างเป็น Active Balance ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครต้องการแบตความจุแบบจุกๆนะครับ ในระบบ 20 โวลต์เนี่ย ก็คือได้ถึง 20 โวลต์ 18 แอมป์ เอ้ย 16 แอมป์นะครับ ขนาน 4 นะครับ ตัวนี้คือขนาน 4 นะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขนาน 4 ก็จะได้เป็น 5S 4P ก็คือ 18 โวลต์หรือ 20 โวลต์ 16 แอมป์นะครับ ใน 1 ลูกเนี่ย ถ้าใครใช้เครื่องเป่าลมอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไฟแบบจุกๆ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็ยังมีตัวใหม่นี่นะครับ ที่นำเสนอเลยมากๆ คือ 20 เซลล์นะ ยาวนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ในคลิปเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู ข้อแตกต่างต่างๆ แล้วก็จะมีมอเตอร์เป็นของ ของ FlySky นะครับมอเตอร์ของ FlySky ตัวมอเตอร์นี่คุณภาพดีนะครับ ราคามอเตอร์ก็สูงนะครับตัวนี้ นะสูงมาก 3,000 กว่านะครับแค่มอเตอร์นะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับของนะครับตัวนี้เดี๋ยว จะถ่ายคลิปตัวเปรียบเทียบเคสแบตเตอรี่ให้ดูตัวรุ่น 20 โวลต์ซึ่งเป็นเคสตัวใหม่ จะมีข้อดีข้อแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ